จะบอกว่าเนื้อนุ่มเนียนละมุนนะคะ ใครที่อยากกิน butter cake แต่ว่าไม่อยากเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไม่อยากใช้เนยเยอะ ลองสูตรนี้นะ มีนาบอกเลยว่าใกล้เคียงสุดๆ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้เสียงมีนาเปลี่ยนนิดหน่อยนะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนมากเลย ก็เลยเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ อยากกินค่ะ อยากกินตัวนี้ อยากกิน butter cake นั่นเอง แต่ว่าเป็นคนไม่ชอบเนย เนยมากๆนี่ไม่ไหว ก็เลยได้สูตรนี้มาค่ะ สูตรนี้บอกเลยว่าทำง่ายค่ะ เป็นเค้ก homemade นะคะ เป็นเค้กครีมสด แต่บอกเลยว่าเนื้อในเนี่ยใกล้เคียงกับ butter cake มาก ทำง่ายกว่า ไม่ต้องมากลัวว่าเขาจะยุบหรือเขาจะเป็นไตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้ทุกคนลองทำดู
มาถึงเค้กนะคะ เค้กของเราเดี๋ยววันนี้มีนาใช้เครื่องนี้นะ อืมไข่ไก่สามฟองเบอร์สอง น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยหกสิบกรัม แต่ว่ามีนาก็ตักไปประมาณเกือบเกือบหนึ่งถ้วยตวงอะนะ ใครอยากได้หวานน้อยกว่านี้ก็ลดน้ำตาลลง ตีค่ะ ตีจนเขาขึ้นฟู นี่คือยังเหลวไปแต่ว่าจะมาขอปาด ปาดอ่างนิดนึง ดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างเนี่ยยังเป็นไข่ยังเป็นลูกๆอยู่เลย ต้องช่วยเขานิดนึงค่ะ ถ้าใครเป็นเครื่องตีมือถือนะ ก็จะง่ายหน่อย แต่ว่าพวกโหลอะไรพวกนี้ค่ะ พวกเครื่องตีพวกนี้มันจะต้องช่วยเขานิดนึง อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวปั่นต่อ ปั่นกี่นาทีคือแล้วแต่กำลังของเครื่องนะคะ ว่ากี่นาที เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาให้ขึ้นประมาณนี้ เดี๋ยวเอาหัวออกก่อน จะได้เห็นกันง่ายๆ อืม เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่ม เดี๋ยวค่อยใส่ต่อ อย่างนี้นะคะ เขาจะได้ประมาณนี้ ครีมค่ะ มีนาใช้เป็นครีมสดหรือว่าเป็นวิปปิ้งครีมเนี่ยแหละค่ะ อุณหภูมิห้องนะคะ ใส่ไป สองร้อยมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยค่ะ เค้ก homemade มันจะทำง่ายแบบนี้ละค่ะ ทำง่ายๆนะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่เนยละลายไปสองช้อนโต๊ะ เพื่ออยากให้เขามีกลิ่นเนย อย่าใส่เยอะกว่านี้นะ คราวนี้นะคะ ในนี้ค่ะจะมีแป้งอยู่ประมาณ สองร้อยสิบ กรัม ผงฟู สิบ กรัม ใครซื้อผงฟูมีนาไปนะ ก็ใช้หนึ่งห่อได้เลยค่ะ ผงฟู สิบ กรัม วานิลาผงนะคะ วานิลาเนี่ยก็ ห้า กรัม ร่อนใส่ลงไปเลย ไม่ค่อยทยอยใส่ละคะ ไม่สลับใส่ละคะ ไม่ค่ะ ร่อนเลย ร่อนเลย ทำบ่อย อะไรนักหนา ปกติแล้วอะถ้าใครไม่ชัวร์นะคะ ค่อยๆใส่แป้งลงไปนะคะ ดูเนื้อแป้งเป็นหลัก เนื้อแป้งเนี่ยจะเหมือนกับครีมนวดผมที่เราใช้ปกติ มันอาจจะใช้น้อยกว่านี้ หรือว่าอาจจะใช้เยอะกว่านี้ ก็ได้อะ เนี่ย อามีนาเอาแค่นี้ก่อนไหม มันก็ยังไม่ได้หรอก ใส่ไปหมดเลย ใส่ไปหมดเลย ประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ กับอีกเศษสามส่วนสี่ถ้วยตวง แต่มีนาชั่งแล้วอ่ะ มันได้ประมาณสองร้อยห้ากรัม สองร้อยหกกรัม จะเป็นสองร้อยสิบกรัม นิดหน่อยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ก็ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ตีเขาแค่ให้เขาพอเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมข้างนอก เพราะว่าถ้าเราตีนานเนี่ย เขาจะเหนียว เค้กอ่ะ อืม นี่นะคะ เราก็จะปาดข้างล่างขึ้นข้างบน ปาดข้างล่างขึ้นข้างบน เห็นแป้งไหมคะ เนื้อขนาดนี้ก็ได้ อันเนี้ย มันค่อนข้างหนืดเกินไป จะแก้ยังไงอ่ะ หนืดเกินไป สมมติอุ้ยตายแล้วเติมแป้งเยอะหนืดเกินไป ใส่นมสิคะ รออะไร ใส่ไปเท่าไหร่ ใส่ไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ อ่ะ หนืดเกินไปไม่มีปัญหา อย่าตกใจ แค่นี้เอง คน อุ่นเตาอบแล้วนะคะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เนี่ยค่ะ ก็เริ่มได้ละ ได้ละ ของมีนาได้ละ ใครไม่ชอบกินไข่นะ จะใส่ เอ่อ เป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ อืม มะนาว ผิวมะนาว ผิวส้มก็ได้ แต่ว่ามีนาไม่มี เนี่ยค่ะ แป้งเขาจะเหลวประมาณนี้ จะใช้ถาดอบบราวนี่นะคะ รองกระดาษไขเรียบร้อยแล้ว ขนาด ยี่สิบสอง คูณ ยี่สิบสอง เซน ใส่ลงไป จะอบที่ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ อันนี้ไม่ได้อบ air fryer ให้ดูนะ แต่ว่าจะอบเป็นเตาอบธรรมดา ปาดค่ะ ปาดให้เขาเสมอกัน เนี่ย เพื่อนบ้านมาทำสวนกันค่ะ จะได้ยินเสียง เอาไม้จิ้มฟันนะคะ ไล่อากาศนิดนึง ใครจะทำสองสีก็ทำนะ มีนาทำสีเดียว สองสีก็ลดแป้งลงใส่โกโก้ลงไปนะคะ อืม นี่นะคะ หอมหอม หอมจริงๆ อบแล้วค่ะที่ไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบออกมาแล้วนะคะ ประมาณ ห้าสิบ นาที อันนี้เรื่องจริง เช็คสุกเช็คยังไง เช็คแบบนี้นะคะ นี่มันจะไม่มีเศษแป้งติดขึ้นมา จะ สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ นาทีก็ได้ บอกเลยว่าหน้าแตก หน้าเค้กเขาแตกเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าอุณหภูมิในการอบมันสูง เนี่ยค่ะ ก็ดึงออกมา แล้วก็จะพักบนตะแกรงให้เขาเย็นตัวก่อนก็ได้ นี่เดี๋ยวมีนาก็จะพักให้เขาเย็นตัวค่ะ เดี๋ยวให้เขาเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัดกัน บอกเลยว่าเห็นหน้าตาแบบนี้นะ แต่ว่ารสชาตินี่ใช่เลย จะบอกว่าเนื้อนุ่มเนียนละมุนนะคะ ใครที่อยากกิน butter cake แต่ว่าไม่อยาก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่อยากใช้เนยเยอะ ลองสูตรนี้นะ มีนาบอกเลยว่าใกล้เคียงสุดๆ ใกล้เคียงสุดๆ นี่ ความนุ่มใกล้เคียง ไว้ล่วง ความหอมใกล้เคียง และการันตีจากคนเดิมค่ะ คือลูกชายกินไปแล้ว กินไปแล้ว กินโดยไม่บอกไม่กล่าว
ถึงเนื้อน้องนะคะ จะเนียนไม่เท่า butter cake แต่บอกเลยว่ารสชาตินี่ใกล้เคียง butter cake มาก จริงๆแล้วมันมีทั้งหมด อ่า เก้าชิ้นถูกไหมคะ ลูกชายซัดไปแล้วสาม การันตีความอร่อย หืม มันมีโพรงอากาศข้างในเพราะว่ามีนาเคาะอากาศออกไม่หมด แต่บอกเลยว่า เนื้อเนี่ยนุ่มละมุนสุดๆ ใครอยากใส่เอ่อกลิ่นวานิลาเพิ่มลงไปกว่านี้ แล้วก็เขาเรียกว่า อืม เปลือกส้ม เปลือกมะนาว นี่จะหอมมากนะคะ ขอบอกเลยว่าอร่อยจริงๆค่ะ ดูเนื้อเอานะ
ตอนแรกนะคะว่าจะเอาไปเสิร์ฟคุณสามี แต่ไม่ไหวอดใจไม่ไหว ขอกินเองก่อน จะบอกว่าต้องลองทำนะคะ ตอนอัดวิดีโอเนี่ยเหลืออยู่แค่เนี้ย หมดแล้วค่ะ คุณสากินสอง มีนากินหนึ่ง ลูกชายกินหมดเลย ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ